ครับผมตัวนี้เป็นกบโจรสลัดแจ็คสเปโร่นะครับ รุ่น ทรงเทพพิมพ์นิยมนะครับเบ็ดโอเนอร์ สอง โอมิกาดครับผม พื้นท้องครับถ่วงด้วยเทคนิคพิเศษนะครับช่วยลดปัญหาเวลาเราตีเหยื่อไปแล้วเหยื่อหงายท้องได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้มีเสียงครับ ดูกันกันครับ ตัวเหยื่อลอยน้ำนะครับผม ตีทำตัวนะครับ กบแจ็คสเปโร่นะครับหาซื้อได้ในห้องประมูลของสยามฟิชชิ่งนะครับผม หรือติดต่อซื้อโดยตรงที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ล็อกเบอร์ศัพท์เข้าเครื่องก็ได้นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า สาม ครับผม เดี๋ยวเรามาเป็นเพื่อนกันในไลน์นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันใน YouTube ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ตัวเหยื่อลอยน้ำครับผมขอบคุณครับ